เจมส์มาร์สุดแฮปปี้รัก พาย หวานมากคบปีครึ่งสวีทได้ทุกที่ พระเอกหน้าตี๋เจมส์มาร์เปิดใจหลังเพิ่งฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปี ไปเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมกับแฟนสาวพายรินรดา หนุ่มเจมส์เผยว่าวันเกิดปีนี้สุดแฮปปี้ เพราะได้ไปทำบุญวันเกิด ได้ไปกินข้าวกับที่บ้าน และไปฉลองดินเนอร์กับสาวพายที่ร้านอาหารเกาหลี แย้มสาวพายซื้อเค้กและเขียนการ์ดอวยพรวันเกิดให้ เท่านี้ก็มีความสุขมากกว่าของขวัญอะไรแล้ว อัปเดตความรักตอนนี้ หนุ่มเจมส์เล่าว่า ตอนนี้แฮปปี้มีความสุขดีครับ คบหาดูใจกันมาปีครึ่งแล้ว ก็ดีครับ เพราะเราให้เขาไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาก็ส่งกลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ